สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องผักไทยในอิงแลนด์จะพาเพื่อนๆมา ชมวิธีตัดแต่งกิ่งมะเขือเปราะนะคะทำยังไงให้มะเขือเปราะลูกดก เราจะต้องตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะหักเพราะว่าต้นของมันแข็งแรงแล้วค่ะ เราจะตัดแต่งกิ่งมะเขือ ช่วงเดือน กลางๆเดือน 5 นะคะ เพราะอากาศที่นี่ เดือน 5 ก็เริ่มฤดูร้อนแล้วค่ะ ตัดใบใหญ่ๆออกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะตายเพราะว่ามะเขือมันไม่ใช่ผักกินใบนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณ 3 กิ่งพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะใช้วิธีนี้นะคะ มะเขือนะคะเป็นผักที่ยากที่สุดเลยนะคะ ที่จะ ปลูกในเมืองหนาว หากเพื่อนๆปลูกมะเขือนะคะ หาข้อมูลใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ดินนะคะ เราจะ วัดค่าของดินในสวนของเราก่อนนะคะ ดิน pH นะคะ ค่าของดินประมาณ 5.6 นะคะ แล้วปุ๋ยมะเขือ ก็ จะต้องเป็นปุ๋ยสำหรับมะเขือ มะเขือมันจะชอบดินเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ ข้างใต้คลิปนะคะ ตัดให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เร็วๆนี้เราจะ ทำคลิป เกี่ยวกับวิธีใช้ปุ๋ยมะเขืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะปลูกมะเขือลงในกระถางนะคะ ส่วนมากเพราะว่า ปลูกในกระถางจะได้ผลดีกว่าปลูกลงดินนะคะ แล้วก็โยกย้ายก็ง่ายด้วยค่ะ เราเพาะกล้าของเราเองนะคะ นี่นะคะผลผลิตค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ กิ่งของมันก็จะแข็งแรง ลูกก็จะดกเหมือนในรูปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ